สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่ One Day at Cat Cafe ค่ะ และตอนนี้อยู่กับมิ้งนะคะ และที่สำคัญค่ะ เราไม่ได้มาแค่มาเที่ยวคาเฟ่เฉยๆ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูแมวด้วยนะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยเขามีแมวหาบ้านด้วย ไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไร ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Catsanova นั่นเองค่ะ เดี๋ยวตามไปดูด้านในกันดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างตามมาเลยค่ะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่กับคุณหมอแล้วนะคะ เดี๋ยวให้คุณหมอแนะนำตัวเองสักเล็กน้อยละกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
แนะนำนิดนึงค่ะ
ครับผมนายแพทย์การันปาเตียนะครับเป็นเจ้าของร้าน Catsanova นะครับ
อยากถามคุณหมอนิดนึงว่าจุดเริ่มต้นค่ะของการทำคาเฟ่นี้เนี่ยคืออะไรคะ
เริ่มต้นจากการช่วยเหลือน้องแมวครับเป็นน้องแมวจรที่เราเจอแล้วเราเห็นว่าเขาต้องการได้รับความช่วยเหลือเราก็พยายามเข้าไปช่วย
ค่ะ
ซึ่งพอช่วยเสร็จด้วยเป็นคนที่ชอบแมวอยู่แล้วก็จะเอาแมวไปเลี้ยงที่บ้าน
ค่ะ
ก็เลยพอปริมาณที่ช่วยเข้ามามันเริ่มเยอะขึ้นเราก็แบบถ้าเกิดเรารับไปอีกอะครับคุณภาพชีวิตน้องแมวที่บ้านก็จะแย่ลงเพราะว่าคนดูแลมีแค่2คน
ค่ะ
ก็จะทำยังไงดีก็เลยเริ่มหาบ้านให้น้องก็คือตัวใหม่ๆที่เราช่วยมา
ค่ะ
เราก็หาบ้านให้เขาส่วนตัวที่อยู่ที่บ้านเนี่ยเราก็เป็นลูกของคุณพ่อคุณแม่ไปแล้ว
อืมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยด้วยความที่ตรงเนี้ยเป็นคาเฟ่ใช่ไหมคะ
ครับผม
คุณหมอได้มีการแบ่งโซนยังไงคะกับโซนของแคสโนวานี้
ครับ ก็โซนชั้นหนึ่งจะเป็นโซนคาเฟ่ไปเลยก็คือจะไม่ค่อยมีน้องแมวอาจจะมีลงมาบ้างแต่ว่าน้อยเพราะว่าบางทีมากันเป็นครอบครัวเนาะมีคุณพ่อคุณแม่ลูกเด็กๆมากันแล้วแบบอาจจะมีใครบางคนที่แพ้ขนแมวหรือว่ากลัวแมวก็อย่างน้อยมี
ค่ะ ค่ะ
safe zone ให้เขาได้นั่งพักผ่อนตรงนี้ได้เราจะแบ่งชั้น2ชั้น3ก็จะเป็นโซนแมวอันนี้ก็จะมีพนักงานพาขึ้นไป
ค่ะ
เล่นเพราะว่าแมวแต่ละตัวที่ช่วยมาก็จะนิสัยไม่เหมือนกัน
ค่ะ
คือถ้าเกิดเข้ามาแล้วถูกใจน้องแมวเราจะมีข้อตกลงรับเลี้ยงให้อ่าน ถ้าเกิดว่าโอเคทุกข้อเราก็จะมีการสัมภาษณ์เบื้องต้นอาจจะขอดูรูปบริเวณบ้านบริเวณที่จะเลี้ยงน้อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วถ้าเกิดว่าทุกอย่างผ่านทุกอย่างดีหมดเราจะเป็นคนไปส่งน้องถึงที่ให้เองก็จะนัดวันไปส่งกันอีกทีหนึ่งก็ที่เน้นที่สุดเลยจะต้องเป็นระบบปิด
อื ม
100% จะต้องสามารถอัปเดตได้พาน้องไปทำหมันทำวัคซีนทุกอย่างเมื่อถึงวัยได้เราจะมีการอัปต้องให้เจ้าของคนใหม่อัปเดตมาครับ
ค่ะ ไหมคะ ค่ะ
ก็คือช่วงแรกก็จะอัปเดตทีหน่อยอาจจะเป็นทุกวันแล้วก็เป็นสัปดาห์ละครั้งเดือนละครั้งแล้วก็แล้วแต่ว่า ก็คือเจ้าของก็ต้อง
ค่ะ
happy น้องแมวก็ต้อง happy แล้วเราก็ต้อง happy ด้วย
อืม
ดังนั้นถ้าเกิดเอาไปแล้วโอ๊ยน้องแมวร้องทั้งคืนเลยไม่ได้นอนเลยหรือว่าน้องแมวไปตีกับน้องแมวที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือถ้าเกิดมีฝ่ายใดฝ่ายไหนเครียด
ค่ะ อื ม อืม
ก็เอามาคืนเถอะแล้วเดี๋ยวเราหาบ้านใหม่กันได้ก็ที่พยายามแนะนำก็จะเป็นเรื่องของระบบปิดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราอยากคือที่เปิดคาเฟ่เนี่ยต้องการลดประชากรแมวจรเนาะทีนี้ถ้าเกิดเราช่วยมาเรื่อยๆแต่ว่ายังมีแมวหลุดออกมาเป็นแมวจรเพิ่มอยู่เรื่อยๆมันก็เป็นวงจรที่ไม่มีวันจบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ที่อยากแนะนำก็คือเลี้ยงระบบปิด100%เพื่อป้องกันน้องหลุดออกมาเป็นแมวจรแล้วก็ทำหมันทำหมันนี่สำคัญมาก
ค่ะ ค่ะ
เนาะโอเค
และเดี๋ยวเราจะพาไปชมกันค่ะว่าวันนี้อาณาจักรของหมอนะคะมีแมวทั้งหมดกี่ตัวนะคะเดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมชมคาเฟ่ด้านบนกันค่ะ
ครับ นะครับครับผม
และตอนนี้นะคะก็ถึงช่วงเวลาอาหารของน้องพอดีค่ะอุ๊ยแต่ละ เซอร์ไพรส์มากนี่ค่ะคุณหมอใช้ตัวนี้ด้วย MeO Delight นะคะอันนี้เป็นแบบพรีเมียมเลยนะคะที่สำคัญนี่คุณหมอค่ะนอกจากเป็นคุณหมอแล้วเป็นเชฟด้วยโอ้โหปกติคุณหมอให้อาหารน้องเองทุกมื้อเลยไหมคะ
เรียบร้อยแล้ว ก็จะมีพนักงานช่วยด้วยครับใช่แต่วันไหนว่างก็จะให้เอง
ช่วยด้วยเนาะ
ครับผม
อันนี้เดี๋ยวเราจะไปให้
ห้องรับแขกข้างบน
ห้องรับแขกข้างบนเนาะเดี๋ยวช่วยคุณหมอดีกว่านะคะ
ใช่ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันดีกว่าว่ามีน้องชื่ออะไรกันบ้างตามมาเลยค่ะ
ใช่
อันนี้คุณหมอจำกัดคนเข้าไหมคะหมายถึงว่าเวลามา
ประมาณ 5-6 คนนะครับ
5-6 คนเนาะ
ใช่เพราะว่าห้องเรามันเล็กด้วยแหละแล้วห้องนี้จะเป็นห้องรับแขกก็จะมีแมวที่
คือสตาร์ทขึ้นมาปุ๊บมาเจอห้องนี้ก่อน
ใช่ ห้องนี้จะง่ายสุดถ้าเกิดว่าบ้านไหนพาเด็กๆมาด้วยก็คือให้อยู่ห้องนี้ห้องเดียวเลยเพราะว่าแมวห้องนี้จะ friendly จะนิสัยเป็นมิตรจะไม่ตีกันเองจะไม่กลัวคนเท่าไหร่
ค่ะ ถ้าใครมาทันช่วงของการให้อาหารน้องพอดีก็จะได้ feel นี้ใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ครับ
คุณหมอจำได้ทุกตัวไหมอะ
ได้ครับเดี๋ยวไล่ให้อันนี้คิ้วโก่งจูเนียร์นะครับ
คิ้วโก่ง
แล้วก็ <laughs> มีเขาดาว
<laughs> แป๊บหนึ่งลูก
เขาดาวลักกี้เจนนี่ อันนี้เด็กวัดจูเนียร์อันนี้เด็กวัดซีเนียร์ อันนี้ตาหวาน แต่อันนี้ ส้มจุกจูเนียร์แล้วก็จีจี้กับคาเกโร
อันนี้ก็คือห้อง
อันนี้จะเป็นห้องครอบครัวบุญกองก็จะมีแม่บุญกองแล้วก็ลูกๆเขาแล้วก็จะมีตัวนี้คือพี่บิ๊กเคยเป็นนักเลงเก่ามาก่อนนะครับ
อ๋อพี่บิ๊ก
ใช่ตอนนี้เขาก็กลับตัวแล้วตอนนี้เป็นสุดหล่อไปแล้ว
เป็นคนดีแล้วเนาะ
เป็นแมวเซเลบ
พี่บิ๊ก
ด้วยความที่เคยเป็นนักเลงก็จะไม่ค่อยเล่นของเล่นเท่าไหร่ห้องนี้จะแบบค่อนข้างขี้อายขี้อายแต่ห้องนู้นจะขี้อายกว่า แต่ก็จะเห็นได้ว่าแบบนิสัยแมวเขาจะต่างจากข้างล่างที่เป็นแมวชวน่เล่นอันนั้นคือเขาจะชวนเราเล่นอันนี้คือเราเหมือนเป็นนั่งดูแมวมากกว่า
ใช อ่า
ห้องนี้ก็จะเหมาะสำหรับใครที่อยากเลี้ยงแมวที่แบบเอาแมวไปประดับที่บ้านสวยๆ
ไม่ต้องมี
แต่ว่าไม่ใช่ไม่ต้องมี
activity เยอะ
อันนี้จะเป็นห้องแมวขี้อาย
อ่า
อันนี้เขาเป็นแฟนกัน
เขาเป็นแฟนกันเหรอ
ส้มจุกกับคิ้วโก่ง อันนี้มะปาง มะปางเป็นแมวที่เคยได้บ้านไป5 ปีแล้วเจ้าของเจอปัญหาเลี้ยงต่อไม่ได้ก็เลยขอคืนมาทีนี้พอคืนมามะปางก็เลยกลายเป็นแมวเครียดเหมือนแบบมี
อ๋อตัวนี้นี่เอง
ปมอะครับทุกวันตอนปิดร้านนะครับก็คือจะปล่อยเขาออกมาเขาจะลงไปข้างล่างไปพักผ่อนไปกินมีโอแล้วก็เขาก็จะขึ้นมาพักผ่อนแล้วก็ประมาณเที่ยงคืนก็เข้านอน ก่อนจะเอาแมวเข้าร้านเราจะพาไปตรวจสุขภาพก่อน
ค่ะ
ก็จะมีหยอดยาเห็บหมัดถ่ายพยาธิทำวัคซีนแล้วก็มีจุดตรวจเลือด
ค่ะ
ก็จะตรวจเอดส์กับลิวคีเมียถ้าเกิดเป็นลิวคีเมียเราก็จะต้องให้เขาไปใช่ในห้องพยาบาล
แยกไว้เลยอืม
เขาจะภูมิต่ำกว่าตัวอื่นก็คือเวลาป่วยเขาก็จะป่วยนานกว่าหายช้ากว่าอะไรอย่างนี้มีโอกาสป่วยง่ายกว่าแต่ถ้าเกิดเลี้ยงดูทั่วไปก็คือใช้ชีวิตตามปกติได้
อ่าฮะ อ๋อ ค่ะ อะไรอย่างนี้มีปัญหาไหมหรือเราต้องแจ้งกับบ้านใหม่ก่อนว่าน้องมี
ต้องแจ้งต้องแจ้งใช่
สุขภาพแบบนี้
ใช่มีโรคประจำตัวเพราะว่าถ้าเกิดเขามีแมวอยู่แล้วอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ค่อยแนะนำให้รับไปเลี้ยงเพราะว่ามันก็ติดกันได้
อืม ต้องเลี้ยงเดี่ยวเนาะ
ใช่
มีตัวเดียวในบ้าน
เลี้ยงเดี่ยวหรือไม่เลี้ยงรวมกับแมวที่เป็นลิวคีเมียอยู่แล้วได้
อืม ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะที่เปิดนะคะ Catsanova คาเฟ่แมวนะคะให้กับพวกเราได้ดูความน่ารักสดใสของน้องๆนะคะถ้าเกิดใครที่สนใจอยากจะมาเยี่ยมชมนะคะก็อย่าลืม booking กันไว้ก่อนได้เลยนะคะแล้วก็เจอกันที่สาธุประดิษฐ์ 20 นะคะเจอคุณหมอแล้วก็ถ้าคุณหมอไม่อยู่ก็จะมีพี่เลี้ยงนะคะคอยให้คำแนะนำอยู่แล้วนะคะวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะกับ One Day at Cafe นะคะเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะวันนี้ลากันไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ บาย